สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวบาร์บี้นางเงือกกัน แล้วมาดูของกันเลย นี่บาร์บี้นางเงือก ราคาประมาณ จากร้อยหนึ่งเขาลดให้เหลือห้าสิบไง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ อืมแค่วงออกมา ได้แล้ว แป๊บนึงเดี๋ยววางลูกอมกัน ตรงนี้ผมมันที่เป็นผมมันบัก ใส่ฐาน นี่มันปุ่มกด เดี๋ยว เรามาดูอุปกรณ์การทำดิ อย่างแรกคือไขควง เราก็หมุน เดี๋ยวเรามาดูตอนหมุนเสร็จ เราหมุนเสร็จแล้วนี่ เราดูมันแล้วขอออกออกมา ได้แล้ว ไม่มีฐานมาให้ ในตัวไม่มีฐานใส่มาให้ แต่เขาแถมถาดมาให้ มี มีกระจก มีหวี แล้วก็มีสร้อยคอ แล้วก็มีมงกุฎ เดี๋ยวเรามาเก็บเอาถาดออก เราก็ คลิปนี้นานหน่อยเพราะต้อง เอาการเข้าด้วย มาดูตอนใส่เสร็จ จะได้ไม่เสียเวลา เราใส่เสร็จแล้วเรานอนมอนเดี๋ยวดู นี่ สวยไหม นี่อย่านึกว่ามีหางเดียวนะ อย่านึกว่ามีหางเดียวนะ นี่ สวยไหม เมคอัพเธอสวยมาก ตาสีฟ้า และคลิปนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ